สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน วันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพัน รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพร และวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ อี พี นี้นะครับก็มานำเสนอพระเนื้อว่านผสมผงนะครับ เป็นพิมพ์พระศิวลีนะครับ ของวัดถ้ำเขาเงินนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ เป็นพระในพิธีเสด็จกลับนะครับอันโด่งดังนะครับปลุกเสกกันสามวันสามคืนเลยนะครับ นี่ด้านหน้านะครับก็เป็นพระศิวลียืนนะครับ ถือพัดอยู่นะครับหรือว่าร่มนะครับแล้วก็มีกาน้ำนะครับแล้วก็ ย่ามนะครับในตรงด้านหลังกานะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นร่องยันนะครับปั๊ม ยันวนะชาลิตินะครับผม นี่ องค์นี้เป็นมวลสารออกเนื้อสีเทานะครับ รุ่นนี้ ที่พบเห็นก็มีเนื้อขาวนะครับเนื้อเทาแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเนื้อออกสีชมพูนะครับ นี่คราวนี้ลงมาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่องค์นี้นะครับหน้าตาของพระศิวลีนะครับติดชัดมากนะครับดวงตา จมูกปากนะครับผม นี่ยืนถือร่มนะครับหรือว่าพัดนะครับ ตรงพัดก็เป็นขีดขีดเลยนะครับ กดพิมพ์ติดชัดมากนะครับ นี่อยู่ในท่ายืนนะครับมีเท้าทั้งสองข้างนะครับ อันนี้ก็เป็นกาน้ำนะครับ กาน้ำแล้วก็มีย่ามนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ นี่มวลสารก็เป็นผงผสมว่านนะครับ นี่ด้านหน้านะครับจะปรากฏเป็นสองชั้นนะครับ ให้สังเกตนะครับมีขอบสองชั้นอยู่นะครับ นี่นะครับขอบสองชั้นอยู่ด้านข้างนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่ ครับน้ำว่านขึ้นคลุมเต็มองค์เลยนะครับองค์นี้สวยคลาสสิกมากนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังก็เป็นยันนะครับเป็นร่องยันนะครับ ปั๊มไว้นะครับณชาลิตินะครับผมหัวใจพระศิวลีนะครับ คาถาสี่ตัวนะครับณชาลิตินะครับ นี่พื้นพระก็เรียบตึงนะครับ นี่ นะครับผงผสมว่านนะครับ นี่ด้านหลังนะครับด้านข้างนะครับคราวนี้ ด้านข้างนะครับ นี่จะปรากฏเป็นสองระดับเหมือนกันนะครับ นี่เส้นบังคับพิมพ์ด้านด้านข้างนะครับเห็นอยู่ชัดเจนนะครับ นี่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่เป็นเส้นบังคับพิมพ์ชัดเจนนะครับ นี่แล้วก็ด้านล่างนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแท่นยืนนะครับนูนเด่นขึ้นมานะครับ นี่ พระศิวลีนะครับก็เป็นเอกลักษณ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก็เป็นเลิศทางด้านลาภสักการะนะครับโชคลาภนะครับ นี่นะบูชาน่าสะสมมากนะครับ เกจิดังสายเขาอ้อนะครับร่วมกันปลุกเสกจำนวนสามวันสามคืนนะครับ ในส่วนของพิธีเสด็จกลับนะครับ ก็มีอาจารย์นำนะครับวัดดอนศาลาหลวงพ่อหมุนนะครับวัดเขาแดงตะวันออกนะครับ พระอาจารย์ปานวัดเขาอ้อนะครับหลวงพ่อคงวัดบ้านสวนนะครับ หลวงพ่อคล้อยวัดถ้ำเขาเงินนะครับ แล้วก็มีอาจารย์ชุมชัยเคดีนะครับเป็นเจ้าพิธีฝ่ายคารวาสนะครับ นี่รุ่นนี้ก็มีเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับแล้วก็เนื้อ ว่านเนื้อผงต่างๆหลายหลากหลายพิมพ์นะครับ ได้มีการนำบางส่วนของพระรุ่นนี้นะครับไปโยนทะเลบริเวณปากน้ำหลังสวนนะครับ แล้วก็ทำพิธีเสด็จกลับมาแล้วก็ไป เก็บที่ชายหาดนะครับผม เป็นที่มาของพิธีเสด็จกลับอันโด่งดังนะครับ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ครับ พิมพ์พระศิวลีนี่ก็เป็นพิมพ์พระยอดนิยมของเนื้อผงเลยนะครับ นี่องค์สวยๆนะครับราคาเล่นหาก็อยู่ที่หลักพันกลางๆนะครับผม มีหลายเนื้อหลายสีนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรนะครับจังหวัดระนอง รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่จะพยายามนำเสนอให้เกือบทุกรุ่นนะครับ อย่าลืมนะครับช่องทางการติดตามจะอยู่ท้ายคลิปนะครับสามารถส่งรูปพระเครื่อง มาให้ผมพิจารณาได้นะครับผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ นี่ ไว้พบเจอคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ